หลายประเทศผ่อนคลายมาตรการในการเดินทางนะครับไทยเวียดเจ็ตครับจึงเดินหน้าขยายเครือข่ายเส้นทางการบินระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดครับเปิดบินตรงจากสุวรรณภูมิสู่ฟูกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการจัดพิธีต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์โดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นครับจากคุณโสรัตน์สุขถาวรกงสุลใหญ่ณเมืองฟูกุโอกะพร้อมด้วยคุณเก่งชัยวารินรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฟูกุโอกะและคุณเทสึยะ นากาซาโอะผู้อำนวยการประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารท่าอากาศยานฟูกุโอกะรวมถึงคุณเลืองเชียงอันรองประธานกรรมการบริหารสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะครับ คุณวรเนตร ล่าพระบางซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยเวียดเจ็ตบอกนะครับว่าการเปิดให้บริการเส้นทางการบินระหว่างสุวรรณภูมิและฟูกุโอกะถือเป็นหมุดหมายสำคัญของสายการบินไทยเวียดเจ็ตในการยกระดับการเชื่อมต่อทางอากาศในระดับภูมิภาคแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีการสยายปีกขยายเส้นทางการบินระหว่างประเทศเชื่อมต่อไทยญี่ปุ่นด้วยเที่ยวบินตรงฟูกุโอกะถือเป็นเส้นทางการบินตรงสู่ประเทศญี่ปุ่นเส้นทางแรกของไทยเวียดเจ็ตโดยในระยะแรกเนี่ยจะให้บริการสัปดาห์ละ 3 เที่ยวบินนะครับคุณผู้ชมทุกๆวันจันทร์พุธเสาร์ ใช้เวลาในการทำการบินเนี่ย5ชั่วโมงครึ่งหรือว่า5ชั่วโมง30นาทีปัจจุบันสายการบินไทยเวียดเจ็ตให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศก็จะมีบินตรงจากสุวรรณภูมิสู่นครโฮจิมินห์ดานังสิงคโปร์พนมเปญและฟูกุโอกะครับแล้วก็มีแผนที่จะขยายเส้นทางการบินระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องผู้โดยสารสามารถขอดูข้อมูลการบินได้ที่ thaivietjetair.com ครับ